ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนนะครับแต่ว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นที่เห็นพี่บอกว่าเป็นศูนย์การสาธิตการเลี้ยง
ที่นี่เราเรียกชื่อเป็นทางการว่าหน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบน
ครับผม
ครับซึ่งเป็นหน่วยเล็กๆภายใต้โครงการพระราชดำริที่นี่
ครับผมศูนย์นี้จุดประสงค์มีมาเพื่ออะไรครับพี่
ครับ สาธิตในเรื่องกิจกรรมทางด้านทางฟาร์มทะเลนะครับอาจจะเป็นเรื่องการเลี้ยงปลาในกระชังแล้วก็การเลี้ยงหอยนางรมแบบแขวนมีธนาคารปู
ครับ
มีการสร้างบ้านปลามีสร้างบ้านหอย
อ่า
แล้วก็มีอีกหลายกิจกรรมที่นี่เป็นลักษณะคล้ายๆกับห้องเรียนธรรมชาติที่มีชีวิตที่พระองค์ท่านประสงค์อยากจะให้
ใช่ไหมครับผม
ประสงค์นิกรเข้ามาเรียนรู้เข้ามาได้สัมผัสกิจกรรมด้านทางด้านประมงของโครงการพระราชดำริที่นี่
ครับ ครับผม
ครับ
แล้วในบริเวณนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับสัตว์ทะเลสำหรับภายในอ่าวคุ้งกระเบนอันนี้เป็นเต่าเลยเห็นแล้วนี่คือเต่าอะไรพี่
ครับ ในข้อนี้จะมีเต่าอยู่2ชนิดนะครับเต่าที่เป็นขอบกระดองที่ต่อเนื่องแล้วลักษณะของเกล็ดกระดองที่เชื่อมกันพอดีเนี่ย
ครับ ครับ
ตรงนี้เราเรียกว่าเต่าตะหนุเต่าที่มีกระดองอย่างตัวนี้เนี่ยเราเรียกเต่ากระ
เต่ากะ
ลักษณะของหลังเกล็ดจะเป็นซ้อนๆกันเห็นไหมครับ
อ๋ออันนี้กับอันนี้จะแตกต่างกัน
และขอบหลังจะเป็นหยัก เต่าที่นี่ทั้งหมดเนี่ยเริ่มมาจากชาวประมงพามาให้เรารักษาบางตัวก็บาดเจ็บจากอุปกรณ์
อืม
การทำประมงบางตัวก็อาจจะกลืนถุงพลาสติก
อ๋อ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มารักษาจนกระทั่งเขา ปกติสำหรับที่นี้เราจะเลี้ยงให้จนได้ขนาดที่เป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วหลังจากนั้นเราจึงจะส่งไปที่เกาะมันในซึ่งที่นั่นจะมี โรงเพาะฟักเต่า ของโครงการพระราชดำริเหมือนกันแต่ว่าเป็นของสมเด็จพระราชินี
อ๋อ ดึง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 อันนี้นะครับเป็นบ่อของปลาฉลามใช่ไหมพี่
อันนี้เป็นคอกฉลามเสือดาวแต่จริงๆก็มีปลาที่ว่ายน้ำเร็วปนอยู่เนี่ยเราเห็นฉลามว่ายนะครับ
นี่ไงนี่ขึ้นมาแล้ว
นี่ครับฉลามเสือดาวเป็นฉลามที่ ใจดีครับเราสามารถอุ้มเล่นได้ แล้วก็ปกติก็จะเป็นฉลามที่หากินอยู่ที่หน้าดิน
นี่ขึ้นมาแล้ว ทานสิลูก เห็นแล้วลูก นี่ไงมันขึ้นมาเล่นกับเรา
เดี๋ยวลองเล่นแบบนี้ อันนั้นเราจะเรียกมันว่าปลากระพงแสมและบางทีเขาเรียกกระพงขี้เซา นะครับ
อ๋อเอาละครับต่อมาอันนี้
อันนี้เป็นปูม้าที่มีไข่นอกกระดองนะครับเรากำลังเข้ามาเกี่ยวข้องกับโครงการธนาคารปูไข่ของ ศูนย์คงกระเบนที่นี่
ครับ
นะครับโดยหลักการก็คือเราพยายามที่จะ ใช้ทรัพยากรให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดย ไข่ของปูม้าที่มีอยู่นอกกระดองเนี่ยเราจะแยกออกไว้
ครับ
เพื่อจะทำการเพาะขยายพันธุ์ให้เป็นลูกปูแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
ในขณะที่ตัวแม่ปูเนี่ยเราก็จะ สามารถนำมาไปใช้ประโยชน์เป็นอาหารได้ชาวมงที่ก็ได้ปูไข่นอกกระดองเข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งคือเขาบริจาคไข่ปู มาให้กับโครงการเราแล้วก็ตัวแม่ปูเนี่ยเขาจะรับไปเลย
อืม ครับ
รับแม่ปูเพื่อเข้าสู่ การตลาดของเขาก็ไปขายเอาเงินกลับมานะครับ
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนนี้ก็ ไปทั้งแม่ทั้งไข่เลยถ้าเป็นสีส้ม อันนี้คือจะไข่อายุน้อย ถ้าไข่แก่ก็จะเป็นสีเข้มถ้า
อ๋อ ไข่
เป็นสีดำเลยนี่ก็
แก่มาก
คืนนั้นอ่ะคือจะเป็นตัวเลย
อ๋อคือเขาสามารถเป็นตัวเล็กๆๆๆเต็มไปหมดเลย
จะฟักเป็นตัว ใช่จะเป็นฝุ่นเดี๋ยวจะตัก
ตอนหนึ่งตัวเขาไข่ที่ได้ประมาณกี่ร้อยตัวครับพี่โต
แม่ปูที่มีขนาดเล็กที่สุดที่มีไข่สามารถจะให้ไข่ได้ถึง 300,000 ฟอง
เหรอ
ครับ
แล้วเขารอด300,000ตัวเลยไหม
อัตรารอดในธรรมชาติคือการเพาะฟักเนี่ยมันจะเกิดขึ้นประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่อัตรารอดนี่ขึ้นอยู่กับณขณะนั้นก็มีศัตรูในธรรมชาติเยอะหรือไม่สิ่งแวดล้อมดีหรือไม่ในแง่ของกรมประมงเนี่ยเราถือว่าประมาณ 10% ก็โอเคแต่สำหรับที่นี่เรา 1% เราโอเคนะครับ
ครับ
แม่ปูไข่นอกกระดองที่มีไข่ 300,000 ฟองถึง 700,000 ฟองถ้าเป็นขนาดที่ใหญ่มากจะเป็น1 ล้านกว่าฟอง
ครับ
อันนี้ถ้าเราคิดว่าถ้า 1% 1% ที่จะรอดเป็นปูที่มีไข่เลยอ่ะ
ครับ
ไม่ใช่เป็นรอดเป็นลูกปูนะรอดเป็นแม่ปู
ครับ ถึง7,000
3,000 ครับ ก็ถือเป็นตัวเลขที่น่าสนใจ
อืม ก็ถือว่าก็เยอะแล้วสำหรับ
ใช่
ปกติ
ครับแต่จริงๆแล้วเวลาที่เรา
ที่เขาเป็น อาจจะเยอะกว่านั้น
พอเราได้ลูกปูมาเนี่ยแทนที่เราจะปล่อยกลางวันสำหรับที่นี่เราจะปล่อยหลัง3 ทุ่ม
เพราะว่าอะไรพี่
รอให้ปลาฝูงผิวน้ำหลับก่อน
อ๋อจะได้ไม่มาตอดกินไข่ไม่หิวครับ
ใช่ เนี่ยที่เห็นเป็นจุดปุ่นที่กำลังว่ายน้ำอยู่นี่คือลูกปูอายุ1 คืน
อ๋อนี่ลูกปูอะฮะ
ครับ
อ๋ออุ้ยตัวเล็กนิดเดียวเองเนาะ
ใช่แล้วเราปล่อยไซส์นี้แหละ
ปล่อยลงทะเลเลย
ใช่ครับแต่ปล่อยตอนกลางคืน
อันนี้บ้านปลาใช่ไหมพี่
ครับ มันเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมาเพื่อจะเป็นการสร้างที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำที่เราเอาไปติดตั้งไว้ใต้ทะเลอีกทีหนึ่งเราจะไปมัดติดกับปะการังเทียม
ครับ
นะครับซึ่งปะการังเทียมเนี่ยมันเป็นบ้านปลาแบบหนึ่งแต่ว่าเป็นแบบโครงสร้างแข็ง
อืม
แล้วเขาวางไว้ที่หน้าดินเพราะฉะนั้นสัตว์น้ำที่ส่วนใหญ่ที่จะอยู่ก็เป็นพวกสัตว์น้ำหน้าดินพวกปลาเก๋าปลากระพงแดงปลากระพงขาวอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อันนี้คืออะไรครับพี่โตครับ
อันนี้เป็นการสร้างบ้านหอยครับ
บ้านหอยนี่ลักษณะเป็นบ้านหอยได้ยังไงพี่
ก็คือเราหยอดลูกปูเนี่ยแล้วรอจนกระทั่งเขาแข็งพอที่เราจะแขวนใต้น้ำพอเราไปแขวนใต้น้ำเนี่ยสัก2 สัปดาห์ก็จะมีลูกหอยขนาดเล็กเนี่ยมาเกาะเป็นลูกหอยนางรมเราก็จะเอาเนี่ยไปแขวนในน้ำนะครับพอมีลูกหอยมาเกาะก็จะเอาไปแขวนต่ออีกประมาณ9 เดือน
ครับ
จึงจะได้แบบนี้
อ่า
นะครับ
แล้วนี่คือเปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้ามาชมการสาธิตการเลี้ยงสัตว์ทะเล
ใช่ใช่ครับที่นี่เรามีเส้นทางการเข้าที่ค่อนข้างจะสะดวกนะครับ มาได้ตั้งแต่ มีแสง
ครับ
จนกระทั่งหมดแสง
นอกจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนแล้วเนี่ยนะครับยังมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติอีกด้วยนะครับเป็นป่าโกงกางนะครับเข้าไปดูดีกว่าว่าความอุดมสมบูรณ์ของป่าโกงกางที่นี่เป็นยังไง จันทบุรียังไม่หมดแค่นี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อกันที่ถนนเลียบชายหาดที่ชื่อได้ว่าสวยที่สุดในภาคตะวันออกตามมาเลยครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับที่ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่เรียกได้ว่าสวยที่สุดนะครับในภาคตะวันออกนะครับ เหมาะสำหรับคนที่จะมาปั่นจักรยานนะครับ หรือว่าจะมาชมวิวที่นี่ก็ได้ครับผม สุดยอดเลยครับที่นี่ต้องมากันให้ได้ครับ ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศครับ ความยาวกว่า 111 กิโลเมตรด้วยกันครับ โอ้โห จริงๆแล้วจังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่มีทุกอย่างจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับรวมไปถึงผลไม้นะครับที่สดๆมาจากสวนเลยก็ว่าได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเมนูขึ้นชื่อประจำจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูชมวง ผัดไทยเส้นจันทร์โอ้โหเรียกได้ว่าผมว่านะแค่วันเสาร์อาทิตย์เพียงแค่2วันเท่านั้นเนี่ยก็สามารถขับรถมาได้แล้วครับไม่ไกลจากกรุงเทพมีทุกอย่างจริงครับไม่ว่าจะเป็นวิวสวยๆถนนสวยๆเส้นทางปั่นจักรยานที่สวยสุดในตะวันออก111 กิโลเมตร การเดินทางมาจังหวัดจันทบุรีก็แสนสะดวกสบายง่ายๆครับ โดยสามารถขับรถมาได้ใช้ทางหลวงพิเศษหมายเลข 7 กรุงเทพชลบุรี ผ่านพัทยา ระยอง แล้วขับต่อมาเรื่อยๆ ก็จะถึงจังหวัดจันทบุรีเองครับ ก็ถือว่าได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่คุณต้องห้ามพลาดเด็ดขาดสวนสวรรค์ร้อยพันผลไม้จังหวัดจันทบุรีครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่ทำให้ผมได้มาชิมผลไม้นะครับสดๆจากสวนเลยนะครับรวมมาถึงมาปั่นจักรยานนะครับในเส้นทางที่สวยงามขนาดนี้และครั้งหน้านะครับเที่ยวขั้นเทพจะพาไปไหนห้ามพลาดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ